คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะปริญญาไม่มีแต่มีหีนะคะ แต่มีหมอยนะคะใส่หมอยเมื่อ โอ้ยอีห่า หมอยหยังมาหล่อนก็หัวเอียนแท้ แอะแม่นบอกอีหยังบาดเนี่ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องสาวกับน้องสาวว่าพ่อบาทพ้องปากคือ จะมาเลี้ยงหาสีนะงานเอียนเก่งเก่ง แต่จังไม่ละเมอเนี่ย ฮะ ตา มันพี่บาทจะไปสีมึงอยู่หัน
ตำรวจสี่ตัว
ตำรวจ มี มันมาดิมึงยืนอยู่หันตี เจ้าหน้าที่ จะสิจับมันมาดิหรือว่าจะสีมันอีหลี จำได้ไหมค่ะพี่น้องสวัสดีพี่น้องทั้งอำเภอชุมพลบุรีจำโสได้ไหมคะ โสหยังมาดี โสถิ่ม มาหัวแม่มึงอย่างมึงเป็นน้องกูมึงอย่ามาหัวกูแล้วกูจีโตเปรียบประได้เลี้ยงไอ้ห่านี่ มึงรู้ว่ากูจีผ้ามาหยังมือนี่ ฮะ มาสีตำรวจ มึงอยากบ่ ห้ามตีกันเด้อมื้อนี้พอสิไปเมียตำรวจให้เรียนในซอดแจ้งจะมีเวลา มื้อนี้อีหากูนัดอีปอดไว้ ว่าสิมาแก้บนศาลเจ้าแม่ชงโคเพราะว่าใหญ่ผ้ามึงไปทองสารพันในทีหนึ่งมึงจำได้บ่ จำได้ ติ เออวันนี้อีแปลไอ้เขียวก็เดินออกมาแท้ เอิ้นมันดูมันก็เดินออกมาแท้
อย่างว่าไว้ในอีหาขวาปากมึงเร็วๆที่บอท่านบ้านท่านเมียเขานะ สวัสดีค่ะ เมียพลังบุได้นี่ค่ะ ได้ผัวฝรั่งหาคนหกคน เขาส่งเงินมาใส่นี่นั่นละ700,000 800,000ใส่จังได้ก็ใส่บ่เบิดก็เลยไปเฮ็ดหน้าใหม่ เฮ็ดออกมาแล้วจะเป็นจังซี่วันนี้ไหม กูจะออกไปไปตำที่นิกหมอทิพย์อยู่ ไปฮักกันสามมาเป็นหมูมาเขียวและเรียกเขียว หูหนวกที่ฮาน่ะแม่ ว่าทำอย่างไม่ได้ยินไม่ได้ยินได้หาพ่อใส่มันเนี่ย การว่ากับพ้นหูหนวกต้องว่าปากกว้างๆมันจีซ้อนปากเข้าตัวแม่เดี๋ยวเขียวเขียว
ยาว
มันอย่างปอด
ย่างไว้วาย
อีหามึงกูค่ายคิดน้ำเพ่งหัวหน้าร้องมั้ง
คิดว่าจังใด
จะได้จะร้องเพลงล่ามกยกกับเป็ด
ร้องว่าจังใด
ไอเห็นเจ้ามาตั้งแต่นานโดนตั้งแต่น้องหน้ามนกันหีหน่อยน้อยพะนะ
หาก่อนใส่มึง ว่ากันจีบทัวเขาบอกว่าจังสันดอก
บ้าวยาง หอด
ฮอดละสิ
โอ้ ว้าอีโออีห้าขวบมึง
โอ้ยอีปล่อยแม่มึงสั่งไอ้อย่างนี้อีหามึงคือหน้ามาแท้
ไปหาเพื่อนสาวนี่ล่ะอีเขียวหูหนวก
ฮะ
อีเขียวหูหนวก
ไปฮักกันอยุใส่
โอ้ยนี่แหละอยู่ทางออกนี่แหละเพื่อนสาวบ้านมันอยู่ใกล้ๆนี้
อีหามันแห่งเหลือกูแห่งอยากเลงมึงรู้ว่ามึงจำได้บ่ที่กูโทรหามึงมือน่ะนะว่าสิมาแก้บนเขาไปแข่งสารพันได้ที่หนึ่งนั่นดี
เอากระจำได้อยู่หมองนี่ก็แล้วบอกเขามาแก้บน
กูก็เป็นคุ้นๆอยู่แต่ว่ามันแมนอยู่บ่ละปอน
เราแม่
ว้าว อีหนูตกปากอีนั่งตกกิ้งหีกูตกใจ
เดี๋ยวนี้เหรอ
ไม่หยังบาดนี่
เอา
เออ
พี่หลอก
ว้าว โอ๊ย อีห่ามึงเอ้ยจะมาให้ผีตัวสวมข้อมึงก็นะมึงจังเตือน
มึงก็มีความเป็นส่วนตัวเป็นของเจ้าของ
พ่อโลกเพเล่หน้าบ้าอีหลี
มาแก้บนพยังมาพ่อผีหลอกอยู่ตั้งแต่ห้องน้ำน้ำบ่ไหล
มันมาเป็นผีหลอกดอกขึ้นมาพี่นี่ล่ะสารแต่แม่ทรงโคกุหลาบดำจังหวัดศรีสะเกษล่ะ
มีบอกค่ะ
เออ เมื่อกูมาบ่ามาโบสถ์แล้วก็เป็นจังซี่ล่ะอีห่า
วายอีออด
ฮะ
สารแต่แม่ส่งโคหา เอาผ้าเหลืองมาคุ้มซะมาคือปะพุทธมันบ่แล้ว
อีห่ามึงลองถอดหัวออกก็ไว้แม่นเอียนตัวนั้น
เอามาดิมาหอดเรียกกับบอกก้าวเพิ่นจะต้อง
เอาการบอกกล่าวมันต้องจุดธูปด้วยแหละ
มาแล้ว
เอ้ากูก็เรียกมาธูปมาบาทเนี่ย
แย่
เอ๊ะ มึงเอามาอยู่สิ เออมึงก็หูจากคนอยู่ในอีหานี่กระเดย เอา มึงมาเผาพอมึงหลายแต่อีหาจุดบอกทีก็จุดบอกดอกเดียว ว้าจะมาบอกอีหยังบัว
แล้วประมาณอย่าง
แม่อีหยังไว้ไหม โอ้ยาว กูฟังบ่รู้เรียงมันมาอีหยัง
มันมากูเอามาหลายดอกมึงก็จูดซะมึงอยากจูดกันตัวมันว่า
โอ้ยหน่อยอีหามึง
เอาประเดี๋ยวแท้คนหูหนวกกับคนปากถึงมันออกกันหูเลี้ยงก็นี่เนาะ เอาเลยได้ไปจุดแฮว
จูดบนนี้กูจะไปอยากไปใส่ละบาท เอาตามดอก
เจ้าแม่คือจะทำงานหนักจากกันจูดเพื่อนกัน
อันแล้วเตอเมื่อดอกเอาสู่เขามึง
บอกไปให้กูแน่มันเนาะ
ทั้งโลกอีนึกกับปากว่านี้เป่ายางหนีหาพ่อใส่
จังใหม่ผู้ดังกันเนาะ
แม่ไม่อยากมาจูดยาก
เดี๋ยวไป
เป่าหาแม่มึง
<laughs>
เออบ่รับรู้แล้วแหละเอาไปปากโลดบานี้
สาธุเด้อเจ้าแม่ ลูกหลานนักกาไว้จังไหนลูกหลานก็ไม่เห็นไว้จังสันแล้วว่าผิดคำสัญญาดอก
ค่ะ
มาฮอดจอดถึงแล้วมื้อนี้มาบอกมากาถือขวดทูบแล้วก็คือสิรับรู้แล้วล่ะ
เอ๊ะ
อะ
เอ๊ะ
เจ๊แบะกระถางทูบผู้ใส่
เอ๊ะ
โอ้ย ไม่ได้เอามา แม่กูที่สักไปใส่หรือมีจะแปดเวทีบาทนี่ ฮะปอน
แต่ก็บ่เตรียมพร้อมแน่นี่
โอ๊ย สักไปใส่ล่ะ
ปากไหนครับ
ขออนุญาตบาทคำเด้อเจ้าแม่ กูปล่อยเรื่องบอกกระถางถูกมาเพิ่งหัวเจ้านี่ล่ะ โอ๊ยแง่กับบอล
ไอหอมหอม ไม่หัวเขา
แง่มันโอ๊ยปากในอีหลี ขออนุญาตบาทคำเด้อค่ะ เออได้อยู่บาทนี้
ตั้งอีเอ็นไปพอดีบอกก้าวว่าเดียวกาสิเอาน้ำมนต์มาเห็ดตัวบัดนี้อีโอด
เอามึงอยากได้นะมดไปรักษาติ
อันแล้ว
กูได้ยินมามึงเจ็บมึงไข่หลงมึงกลับไปเฮ็ดเอาโลด
จะเอาน้ำมนต์ไปอาบค่ะเดี๋ยวดิเดี๋ยวเอาน้ำมนต์มาเขียว
เออ
สาธุดิเตรียมพร้อมดีดี
เอา
สาธุเด้อเจ้าแม่ข้าสาสีที่ดีเฮ็ดน้ำมนต์ให้ลูกหลานแม่ค่ะจะได้เอาไปอาบไปกินที่สันดอก
พี่น้องเอ้ยคนได้ยินมันเอาเทียนเฮ็ดน้ำมนต์เจ้าแม่ก็เอาตีนแกงเฮ็ดน้ำมนต์จังสันฮะเนี่ย
มาเหม็นแต่ว่าเจ้าแม่เหยียบขี่ม้าเพราะว่าเนี่ย โอ๊ยก็เดี๋ยวจะเอาตีนเฮ็ดน้ำมนต์เนี่ย
อันอีหามึง
เอาเขียวไปไว้เขียว
ว่าตั้งแต่เป็นอันเจ้าแม่เฮ็ดอะไรมันก็สักสีเหมือนนั่นแหละมึงเอาไปกินโลดมึงตีได้ช่วงได้เช้า
ที่ วันนี้เฮ็ดน้ำมนต์แล้วสิป้อนไข่เจ้าแม่ได้เซ็นไหวเอาเงินก็บัด
มึงถวายมึงอันบ้าบาบนไข่ไว้ดี
หันแล้ว
เอาถวายเร็วๆมันไข่ดีเพื่อไข่สุกอ่ะ
เดี๋ยวเอาไข่มาเขียวเขียว ไข่ต้มย่างดีคุณแล้ว
มีมันบาดนี่
บอกมาฮ้อนๆบ่ได้ ก็ฮ้อน
เอามึงบายกูคือฮ้อนบาดนี่
อันนี้อาปากคือเล็กค่ะ อ่ะ ไม่ยังอ่ะ
จะแม่แขน
น้ำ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 
เอาตายแล้วเดี๋ยวเอ๊ะ
เอาน้ำมาเร็วๆเอาน้ำอยู่ใส่น้ำอยู่ใส่
เดี๋ยว
ตายแล้วจะแม่กูบาดนี่ แม่มัน
เอาไปจ้ะแม่จ้ะแม่เศร้าไป
วะ ทุบทำไมเขียว
เอาไป
ทุบทำไมเขียว
เศร้าแล้วบ่จ้ะแม่
เข้าไปค่ะ
โอ้
แม่
ยคันบ่มีน้ำแม่กับคู่แม่จะแม่ข่อยตายก็มอง
ถือตีนกูตอกแกเศร้าแขนจักปัด
เอา อีปอน
ไม่ยัง
เดี๋ยว
เออ
น้ำมนต์ก็นั่นแม่
อ้าวตายห่าเจ้าแม่เฮ็ดเองกินเองสิฮะเนี่ย
แม่ มัน
พอดีละโอ้จะแม่กินน้ำล้างตีนเจ้าของ
เอาพอดีเส้นหมายว่าหลอกสิพากูเห็นอย่างต่อบัด
เอาอีหาเขาถวายของใส่ใบเหมือนแล้วฮักกะท่องสารพันถวายตัวเพราะว่าสารพันบ้านโศกไปแข่งใส่ก็ได้ที่หนึ่งเขาต้องท่องสารพันถวาย
นี่ โอ้
แต่ว่า
เดี๋ยวออด
ไม่อย่าง
กูบ่ท่านเสียมาจะแม่ศักดิ์สิทธิ์
เป็นอย่างอีก
เป็นไง
จูดมันกระโพกเสียจะแม่สักก่อน
ฮะ
จูดกระโพก
คันแม่จะแม่จริงๆกระโพกว่าแตก
กระโพกตัวใส่กูบ่มีกระโพกกูมีแต่ทูบมันจูดได้อยู่
นี่กระโพกกูเตรียมมาแล้วนี่
ใส่อีเขียวจูดลูกเขียว
นี่มึงจูดอีแฮมึง
ตี
แสดงว่าอีเขียวบาบุญกระโพกไว้เป็นมา
ฝาบน
กูเห็นแต่ขาจุดน้ำงั้นอยู่มึงสิมาจุดน้ำเจ้าแม่มันผิดไปได้ยุติ
แต่ว่ามื่อนี้กูคิดแล้วกูสิจูดแค่ปากเจ้าแม่เดี๋ยวมื่อนี้ พระเจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์อีหลีกระโพกว่าแตก แต่ว่ากูล่องบงสะกอนนั่นแรกมันสิแตกบอกกับเผือ
ออด คันห้ามันกระโพกแตก
ไปยัง
ก็แม่คือบอลเลียนพังคือขันขาดนี่บอก
ว้าว
ด้วย
กูเห็นอีหาเมื่อก่อนนะกูเห็นหลานกูเห็นตั้งแต่ละฟองออกลิ้นยาวขาดลาดอีหามึงทองไข่ก็มองกูแล้ว
มิฉะนั้นเจ้าแม่กับผีกระขากมาต่างกันเดี๋ยวกูลองเบิ่งก่อน
แล้วมึง
ตำรวจถือบดาครับพี่จูเอ้ย
มีจัด
นี่
เอาก็ว่าแตกจับกระโพกลาดไหนเนาะบาดนี้
ลองมึงอีกดอกนึงกระดับ
เอา วันนี้กระโพกจูดอี
กระ
เล่นอันอีหลีบ้าแตกวันนี้ไปจูดปากซะใจไม่เห็นจะไหนมันจะสีแตกบาดเนี่ย
ระโพกกู กระโพกกูถือน้ำเดี๋ยวกูลองมา แตกบ่เนาะบาดนี้เนาะ แตกซะ
แม่ หนีโคตรเง่าแตกอีหลีอ่ะ เมตปากจะแม่ที่ไม่ได้เป็นสยกรรมไม่ชุติพร
มึงปากสีกแน่ๆอีเจ้าแม่
จะหยาบอี
อ้าปากขึ้น มื่อนี้กับพวกเนี่ยเดี๋ยวว่าได้แต่งเดี๋ยวมื่อนี้กับพวกกัน อ้าปาก เออข้าเจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์อีหลีกับพวกอย่าแตกเลย หนี่อยู่ซื่อ
จะติง เอ๊ะ ไปละ สาสีอีหลีอ่ะ
เอ้ยว่าแตกอีหลี
ไปเบิ่งแน่เบิ่งแค่เอ้ย
ไม่ยังอีก
ลุกลุกลุก ลุกลุก ลุกลุกลุก ลุก
ไม่อยากบุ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 ก
มันมาลูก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 
โอ้
โอ๊ย
เปลี่ยนชุด
โอ๊ย ไอ้อีหามึงบาบทนะมึงมาเปลี่ยนชุดให้เจ้าแม่แต่มึงเอาชุดมาชุดดี
ตัวนึง
ถ้าแล้วแก้ผ้าจังสันมันแห้งหนาวอ่ะ
แง่มึงอีโอด
โอ้ยเนาะ
สมมางานปลาไหลอยู่ดอกถอดสุดออกแทงคือปลาไหลครับ
อีปอนบัดนี้ทองสารพันเนื้อบาทนี่
เออพากูว่าจะตัวมันสิไก่ไปล่าเพื่อนเลย
อีหาหมองนางก็เปลี่ยนแต่กูก็ไม่ได้เอาศาสตร์มาบัดนี้
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยเอ็นอะมาอยู่ปากกูเร็วๆ
กูปั๊บ โอ้ย มันไปได้สารห้างก็ได้มาปู ในห้องห้อง
มึงไปลากเอาศาสตร์ผู้ใดมาอีหามาไงแท้
แต่ได้ไง
ฮะ
แต่ได้ไง
เดี๋ยวมันมาอีหยังก่อ
สารลักได้อยุแฟดหลัง <laughs> ลัก
โอ้ย มันเป็นตำรวจไปปูสีกันก็ไม่หน่อยสิ
เอาผ้ามาขอ
นางลง การเป็นสารพันนี่
เออ
มันต้นเสียงเนี่ยจะเป็นคนเสียงดีและขึ้นเสียงสูงให้มวนมวน
เอาว่างั้นได้แซมกับมึงต้องไปพาบัวขึ้นฮะเนี่ย
กูตี
เออพาบัวขึ้น
เดี๋ยวอันขึ้นเสียงสูงๆนะปอนเนาะ
เออเอาเสียงสูงสูง
เดี๋ยวเด้อถ่ายจะเข้า
การบอกเสียงสูงน่ะมันจะได้ไพ่หรอก โอ้ยหาบ่ใส่มาก ไม่อยากโคตร
เอ้า แต่มาให้ขึ้นเสียงสูงมากูก็ขึ้นมาพี่รวดเร็ว
โอ้ยกระเทินไอ้มันก็มาขึ้นนั่งลั่นสั้นหกละโดดลงมาเนาะอีปอบมึงจะเป็นเรื่องปืนกันซะ
เอา
ให้ว่าขี้สูงสูงแหม
โอ้ว่าวขี้สูง
เออ
โอ้ยมึงกับบ้าว่าจักสันหน่อยอีห่า
กับเปลือกปวด
กูแหกปวดขาอยู่
เนาะ เร็วๆฮะน่ะ
ให้กูไปขึ้นต้นเสียงวะตี
เอ็นเอาเสียงหวานหวานมวนมวน
เสียงมันหวานมันมวนหมูจังหวานนั้นไหนแม่นบอ หล่อ
โอ๊ย หล่อนะมันตลกระเบียบ
เลียนแบบก็ที่เป็นอย่างภาษาอีน้ำกับลูกถีบแล้วก็เข้าในตัว
หล่อ
อนกยกตีนคืน
เออ
โอ้มือ ฟังได้พี่น้องสารพัดมาโสบ่เคยแพ้ผู้ใดค่ะไปแข่งใส่ได้แต่ที่หนึ่ง
อ่ะ
พร้อมไป
พร้อมเร็ว
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต จะมึงว่าแม่มึงอยากจะดิ
ปากเกือกกระแทกที่หนักสินั่งอยู่
มึงว่าอีหยังมึงปากกึ่งมึงว่าบ่เขามึงจึงจะว่าให้เขาอื่นเขาว่า
หรอ
บอกว่าเป็นกันจะบอกน้ำมูกอีแห้งพ่อใส่
อีสัตว์ กูแห้งยันคนว่าเปลี่ยนอยู่
กูว่ามันช้าปวดว่าทำนองนี่โอ๊ต
แต่น้องใด
ปรับที่ขึ้นอีกปรับบีดขึ้นอีกจักหน่อยเนี่ย
แบบกระชับกระชับได้ไหมบ่
เออกระชับกระชับมันยืดเวลาเพื่อน
นะโมมินิ
ตี
กูไปแข่งยูโรบินสันสยภูมิได้ที่หนึ่ง
ตีเอาพักกูว่าเนี่ย
อันหมื่นหาอีแฮ
อย่าพ่อให้นะโมมินี่
นกเมื่อคืนกูจะพามา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต หัวหาแม่มึงอย่างไร
นี่บอกนะโมนี่มินิมึงเหรอ
แต่ไม่นี่นะเดี๋ยวมาจะไหนขันมายากกว่านะโมธรรมดานะตัว
เอาผู้ใดล่ะสุดความมาก
จะเป็นมาตกแต่พี่น้องเนาะ
ไม่หยัง
สิมานาโมมินิอย่างมิถิตตลกมินิละบัดนี้
คือว่าจะส คุณเบล
เอา มันดึกแล้วบ่ให้เล่นจบเรื่องเสียเต้ยให้พี่น้องฟังกันสามก่อน
เอาไปหนีแต่ไม่เฮาจะน่ะ
ป้าเต้ยบ่บานี
เต้ยจากสามก่อนครับกุหลาบแดง
เอ้ยจังไหนร้องเพลงบ่เป็นอ่ะ
เอาก็สิปึกแต่ เป็นพระเอกเก้าโมเมนต์ตี
พระเอกเก่าจังไหนเป็นหมอลำมา23 ปีบอกก็ได้จับไปก็ยืมคนใจแฟนจักเทีย
วัดไปเรียนตะไมติ
เออ
<laughs> ครับพี่น้องขออนุญาตบัตรคำครับบัตรนี้สิเตยคันสามก่อนครับกุหลาบแดงฝากใจสถานตะวัน และก็ฮักล่าผาแต้มครับก่อนสิเข่าโชว์ช่วงต่อไปกันแล้วกันครับ